สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเรานะครับจะมานำเสนอแผนธุรกิจ โอเชี่ยนแคร์ ครับบริการดูแลและบำรุงรักษาสระว่ายน้ำครบวงจรครับ แนวคิดในการจัดตั้งธุรกิจนะครับ ธุรกิจบริการดูแลและบำรุงรักษาสระว่ายน้ำครบวงจรในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เติบโตตามตลาดสระว่ายน้ำไทยนะครับที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง 5-8% นะครับต่อปี มีมูลค่ามากกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับ ปัจจัยสำคัญมาจากสภาพอากาศร้อนชื้น และความต้องการจากภาคที่อยู่อาศัยรวมถึงธุรกิจท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นครับ ภาพรวมของธุรกิจนะครับ โอเชี่ยนแคร์ นะครับเป็นธุรกิจบริการดูแลบำรุงรักษา และจำหน่ายอุปกรณ์เคมีภัณฑ์สระว่ายน้ำครบวงจรนะครับ ให้บริการทั้งลูกค้าบ้านพัก และธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ มุ่งแก้ปัญหาน้ำเขียวขุ่นหรือค่า pH ไม่สมดุลนะครับ ด้วยการดูแลที่ได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัยและราคาที่คุ้มค่าครับ Business Model Canvas นะครับ คุณค่าและประโยชน์ที่มอบให้กับลูกค้านะครับ มีบริการดูแลสระว่ายน้ำที่ครบวงจรทั้งการทำความสะอาด บำรุงรักษาที่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการให้คำปรึกษาฟรีนะครับ มีระบบ Emergency Care ครับ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายของธุรกิจนะครับ กลุ่มลูกค้าทั่วไปที่มีอายุ 35-60 ปี ที่มีรายได้เดือนละ 100,000 บาท ถึง 300,000 บาทขึ้นไปนะครับ เช่นเจ้าของธุรกิจ ผู้บริหารธุรกิจระดับสูงนะครับ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ มีการให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลสระว่ายน้ำฟรีที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย การติดตามดูแลบำรุงรักษาสระว่ายน้ำของสมาชิก และจะมีการเก็บข้อมูลบริหารบริการหลังการขาย เพื่อนำมาปรับใช้เคมีภัณฑ์และการให้บริการครับ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะครับ สามารถใช้บริการผ่านทางเว็บไซต์แอปพลิเคชัน TikTok Facebook หรือ LINE ที่สามารถติดต่อสอบถาม Walk in เข้ามาในร้านได้ครับ กิจกรรมหลักนะครับ กิจกรรมสำคัญนะครับ ประกอบด้วยการดูแลคุณภาพให้ได้มาตรฐานครับ และปลอดภัย และการจัดซื้อการจำหน่ายอุปกรณ์เคมีภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการดูแลสระว่ายน้ำต่างๆนะครับ การประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์เพื่อสร้างการรับรู้ในแบรนด์ครับ พันธมิตรหลักนะครับได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์ที่สนับสนุนด้านการชำระเงินบริษัทเอกชนอย่าง Ocean Pool ที่ช่วยขยายฐานลูกค้าให้กับเราครับ ซัพพลายเออร์ที่สำคัญนะครับ เช่น KS อุตสาหกรรมเกลือ Water Specialist Supply และ Astra Pool ครับ ที่จัดจำหน่ายอุปกรณ์และเคมีภัณฑ์คุณภาพสูงสนับสนุนการดำเนินงานให้กับเราครับ ทรัพยากรหลักนะครับ ทรัพยากรหลักเนี่ยประกอบด้วยพนักงานที่มีความชำนาญในการดูแลสระว่ายน้ำ ระบบสระน้ำ และอุปกรณ์บำบัดที่ได้มาตรฐาน ระบบขนส่งและสารสนเทศเพื่อการให้บริการนอกสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และรวมถึงเคมีภัณฑ์อุปกรณ์ในการดูแลสระด้วยครับ โครงสร้างต้นทุนนะครับ โครงสร้างต้นทุนของเราเนี่ยประกอบด้วยต้นทุนคงที่ เช่น ค่าแรงงานประจำ ค่าเช่าสถานที่ และซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้นทุนผันแปรรวมถึงค่าเดินทางนะครับ ค่าเคมีภัณฑ์ ค่าอุปกรณ์ แปรผันตามปริมาณงานหรือฤดูกาลของการให้บริการนั้นๆครับ แหล่งรายได้ของเรานะครับ รายได้ของเราหลักของเราเนี่ยจะเป็นบริษัทจาก โอเชี่ยนแคร์นะครับ จะมาจากค่าบริการทำความสะอาดสระและค่าบริการบริการซ่อมบำรุงครับ
ครับ ต่อไปครับเป็นแนวโน้มตลาดครับ ตลาดสระว่ายน้ำครับเติบโตต่อเนื่องในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาครับ มีปัจจัยครับมาจากการขยายภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็การท่องเที่ยวครับ ต่อไปครับ การวิเคราะห์ Five Force ครับ1ครับ ภัยคุกคามผู้แข่งขันรายใหม่ครับ ในธุรกิจดูแลสระว่ายน้ำครบวงจรครับเมื่อมีผู้แข่งขันรายใหม่ครับ สามารถเข้าสู่ตลาดได้ค่อนข้างง่ายในระดับหนึ่งครับ2ครับ บริการ ทดแทนครับ บริการดูแลสระว่ายน้ำครับ มีทางเลือกครับ ที่ทดแทนที่ลูกค้าบางส่วนครับ อาจจะใช้แทนการจ้างบริษัทภายนอก ได้แก่การดูแลสระน้ำด้วยตนเอง ครับ ต่อไปครับอำนาจการต่อรองของผู้ซื้อครับ ลูกค้าครับในตลาดครับมีความหลากหลาย ตั้งแต่บุคคลทั่วไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ครับทำให้อำนาจการต่อรองผู้ซื้อ แตกต่างกันไปตามกลุ่มครับ1ครับผู้ซื้อรายใหญ่ครับ เช่นโรงแรมหรูครับ2ครับลูกค้ารายย่อยครับ เช่นเจ้าของบ้านทั่วไปครับ ต่อไปครับอำนาจการต่อรองของซัพพลายเออร์ครับอำนาจการต่อรองซัพพลายเออร์ครับอยู่ในระดับปานกลางครับ ผู้ผลิตมีไม่กี่ราย และสามารถปรับราคาต้นทุนได้ครับ ต่อไปครับความเข้มข้นการแข่งขันอุตสาหกรรมครับ ระดับการแข่งขันในตลาดบริการครับ ดูแลสระว่ายน้ำในกรุงเทพและปริมณฑลครับ ถือว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และไม่รุนแรงเท่าธุรกิจอื่นครับ
ในส่วนผสมทางการตลาดหรือว่า 7P นะครับ โดยหัวข้อสินค้าหรือว่า Product นะครับ เราจะมีอยู่ 5 ตัวนะครับ ก็คือ 1. เกลือสระว่ายน้ำนะครับ 2. คลอรีนสระว่ายน้ำ 3. กรดไฮโดรคลอริกหรือว่ากรดเกลือครับ 4. โซดาแอชครับ 5. Strip test หรือว่า test kit ครับผม ในหัวข้อราคาหรือว่า price นะครับ เราใช้ 3 กลยุทธ์ในการตั้งราคาครับ ก็คือการตั้งราคาตามคุณค่าหรือว่า value based pricing ครับ 2ครับ ก็คือการตั้งระดับราคาให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าหลายกลุ่มนะครับ หรือว่า tier pricing ครับ แล้วก็3ครับ ราคาที่เหมารวมทุกอย่างหรือว่า fixed rate pricing ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงเพิ่มเติม อย่างเช่นในสระปริมาตร50 คิวนะครับ ราคาเราคิด 3,000 บาทต่อเดือน หรือ 70 คิวที่อยู่ใน rate 51ถึง100 คิวเนี่ย เราคิดบริการ 5,000 บาทต่อเดือนครับ ตารางที่ 2 ก็คือราคาบริการดูแลสระรายครั้งครับ เป็นราคาการซ่อมบำรุงหรือว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ โดยในรายการจะมีการซ่อมปั๊มหรือว่าซ่อมเครื่องผลิตคลอรีนครับ ในรายการซ่อมเราจะราคาวัสดุยังไม่สามารถระบุได้ต้องเป็นราคาที่ตามสเปคของสระลูกค้าครับ แต่ว่าจะมีการบวกค่าแรง 1,000 บาทครับ ส่วนรายการเปลี่ยนไฟใต้น้ำเปลี่ยนปั๊มหรือว่าเปลี่ยนเครื่องผลิตคลอรีนเนี่ยเราใช้ราคาวัสดุแล้วก็บวกค่าแรงฟรีไปเลยครับ ในช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่า Place นะครับ บริษัท โอเชี่ยนแคร์ มีหน้าร้านแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์ครับเช่น Facebook TikTok เว็บไซต์แล้วก็ Line Official ครับ โดยสถานที่ประกอบกิจการนะครับ อยู่ที่ถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษกอยู่ที่เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครครับผม นี่คือเป็นแผนวิวนะครับในชั้นหนึ่งของตึกนะครับ อย่างเช่นทางเข้าเข้ามาก็มีห้องรับรองลูกค้าไว้ปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสระว่ายน้ำแล้วก็ ข้างหลังกำแพงนะครับ เป็นคลังสินค้าไว้สำหรับเก็บเกลือหรือว่าคลอรีนครับผม ในชั้นที่2นะครับ เดินบันไดขึ้นมาก็จะมี ห้องโถงนะครับไว้สำหรับเก็บของได้1ห้อง แล้วก็จะเป็นห้องทำงานออฟฟิศครับผม ต่อมาในการส่งเสริมการตลาดนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นนะครับ เรามีอยู่ 3 โปรโมชั่นการขายนะครับ ก็คือ 1 ก็คือลูกค้าใหม่เนี่ยลด 500 บาทเลยภายในเดือนแรก แล้วก็โปรโมชั่นรายปีหรือว่าลูกค้าประจำเนี่ยจ่าย 11 เดือน แล้วก็ได้บริการ 12 เดือนเต็มครับ แล้วก็รวมถึงการรับประกันคุณภาพน้ำครับ ไม่เขียว ไม่ขุ่น ไม่มีรา ไม่มีตะไคร่น้ำขึ้นครับ ส่วนการขายรายบุคคลนะครับ ก็คือพนักงานจะให้คำแนะนำหน้าร้านเนี่ยฟรีแล้วก็ตลอดอายุการรับบริการเลยครับ แล้วก็มีการติดตามผลหลังบริการ การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวเพิ่มขึ้นครับผม ต่อมาเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ครับ โดยมีการโปรโมทผ่านช่องทางออนไลน์เช่น Line Official TikTok Facebook หรือว่าเว็บไซต์ครับผม แล้วก็มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์หน้าร้านครับ เป็นโทนสีฟ้าขาวครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ หน้าเพจของแอปต่างๆครับ ในเรื่องของบุคลากรหรือว่า people นะครับ พนักงานของบริษัทเนี่ยจะแต่งกายด้วยความสุภาพแล้วก็เป็นระเบียบครับ โดยสวมเสื้อแขนยาวพร้อมกับโลโก้ของบริษัท เพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างคล่องแคล่วครับ ในกระบวนการ process นะครับ โดยระบบการบริการครบวงจรของเราเนี่ยออกแบบตั้งแต่ เริ่มนัดหมายจนถึงหลังการให้บริการเลยก็คือครบวงจร โดยขั้นตอนหลักในการบริการลูกค้านะครับก็คือการนัดหมายและประเมินสภาพสระ 2. อธิบายบริการแล้วก็เสนอแนวทางให้กับลูกค้าครับ 3เลยคือดำเนินการตามมาตรฐานความสะอาดความรวดเร็วแล้วก็ความปลอดภัยขององค์กรครับ 4เลยก็คือเริ่มการตรวจวัดคุณภาพน้ำหลังบริการนะครับ แล้วก็ 5 ก็คือบันทึกข้อมูลแล้วก็ติดตามผลต่อไปครับ โดยระบบควบคุมคุณภาพนะครับก็คือมีช่องทางการรับข้อเสนอแล้วก็ร้องเรียนครับ แล้วก็รวมถึงการแก้ไขปัญหาที่รวดเร็ว แล้วก็มีการรับประกันคุณภาพงานครับผม เป้าหมายนะครับก็คือเพื่อมอบประสบการณ์ที่ราบรื่นมั่นใจปลอดภัยแล้วก็พึงพอใจสุดๆให้กับลูกค้าครับ ในขั้นตอนการดูแลสระว่ายน้ำเบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมภายในสระว่ายน้ำครับ เช่น การตรวจสอบหา ใบไม้แล้วก็ก้อนหินครับผม2เลยก็คือการตักเศษหินตักเศษใบไม้ออกจากสระก่อนครับ3นะครับดำเนินการเปิดวาล์วดูดตะกอนเพื่อที่จะเตรียมดูดฝุ่นในสระครับ แล้วก็เปิดปั๊มน้ำเพื่อดำเนินระบบครับ4ก็คือประกอบหัวดูดแล้วก็สายดูดตะกอนครับ แล้วก็5ก็คือทำการดูดฝุ่นให้ทั่วสระทั้งสระครับผม6เลยก็คือประกอบแปรงแล้วก็ขัดพื้นและผนังสระเพื่อเอาเศษสิ่งสกปรกที่ไม่สามารถดูดออกได้ขัดขึ้นมาให้อยู่ในน้ำครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนการตรวจคุณภาพน้ำด้วย test strip นะครับ โดยขั้นตอนแรกก็คือนำขวดน้ำเปล่าเนี่ยจุ่มลงในสระ1ศอกนะครับ เพื่อเก็บตัวอย่างน้ำที่ดีครับ แล้วก็ จุ่มลงไปแล้วจุ่ม 2 วิแล้วก็รอประมาณ 15 วินาทีครับ เพื่ออ่านค่า โดยถ้าเกิดสังเกตจากในรูปเนี่ยจะเห็นว่าค่า pH เนี่ยอยู่ที่ 6.8 ครับ ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ แล้วก็ค่าคลอรีนเนี่ยอยู่ในระดับ 0.5 ซึ่งถือว่าน้อยเกินไปครับ ถ้าเกิดจากรูปนี้คือสระนี้ต้องเติมเกลือหรือว่าคลอรีนเพิ่มเติมครับ ต่อมาก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็ครับ ก็คือการดำเนินการปิดวาล์วดูดตะกอนการเปิดปั๊มน้ำให้เป็นโหมด auto แล้วก็ทำการตรวจเช็คระบบสระอื่นๆแล้วก็รายงานผลให้ลูกค้าครับผม ในเรื่องขององค์ประกอบทางกายภาพนะครับ การออกแบบอาคารเนี่ยเน้นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็มินิมอลนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างความเป็นมืออาชีพ แล้วก็สื่อถึงความสะอาดแล้วก็ความทันสมัยให้สอดคล้องกับธุรกิจที่ดำเนินการอยู่ครับ
การวิเคราะห์ปัจจัยธุรกิจนะครับ SWOT analysis นะครับผม จุดแข็งนะครับ คือมีพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งครับผม และ2นะครับเครือข่ายซัพพลายเออร์ที่มีคุณภาพสูงครับผม และ3นะครับก็จะมีทีมงานเชี่ยวชาญเฉพาะทางครับผม ส่วน4เนี่ยครับก็จะมีอุปกรณ์และสารเคมีที่มีมาตรฐานมากกว่าคู่แข่งครับ ต่อมานะครับเป็นจุดอ่อนครับผม แบรนด์ใหม่เนี่ยครับยังขาดความน่าเชื่อถือเมื่อเทียบกับรายใหญ่ครับผม ส่วน2นะครับก็จะมีทรัพยากรเริ่มต้นที่จำกัดครับผม เพราะว่าช่างยังไม่มากพอครับ ส่วนอันที่3นะครับต้นทุนผันแปรที่สูงครับผม โอกาสนะครับผมหนึ่งนะครับก็คือตลาดเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องครับผมจำนวนสระน้ำที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งในบ้านพักและโครงการอสังหาครับผมสองเนี่ยจะมีความต้องการบริการมืออาชีพที่สูงขึ้นครับ ลูกค้ามักจะจ้าง ผู้เชี่ยวชาญแทนการดูแลเองเพื่อสะดวกและประหยัดเวลาครับ ส่วนอันที่3นะครับผมกลุ่มลูกค้าเนี่ยมีกำลังซื้อที่สูง พร้อมจะจ่าย กับบริการที่เหมาะสมเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพและมาตรฐานครับผม อุปสรรคนะครับผมมีการแข่งขันที่สูงขึ้นทั้งผู้รับเหมารายใหญ่และมีผู้บริการรายย่อยเข้ามาสู่ตลาดมากขึ้นครับผมเนื่องจากราคาที่ถูก ส่วนความท้าทายด้านชื่อเสียงนะครับผมและด้านประสบการณ์ครับเพราะเรายังเป็นแบรนด์ใหม่ยังเสียเปรียบเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่อยู่มานานและมีชื่อเสียงครับส่วนต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจากปัจจัยภายนอกเช่นภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ภาษีนำเข้าและค่าแรงที่สูงขึ้นครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นเศรษฐกิจเนี่ยครับมีความผันผวน ลูกค้าอาจจะลดความถี่หรือยกเลิกการใช้บริการเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายครับผม
ต่อไปครับเป็นกลุ่มตัวอย่างและวิธีการคัดเลือกครับ การศึกษาครับโดยใช้การวิธีการสัมภาษณ์เชิงลึกครับโดยทำการศึกษากลุ่มเป้าหมายครับที่เป็นเจ้าของสระว่ายน้ำและผู้ดูแลสระว่ายน้ำสาธารณะครับในกรุงเทพและปริมณฑลครับตัวอย่าง50คนครับ ต่อไปครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยส่วนบุคคลครับ ในเรื่องเพศครับโดยเพศชายครับที่ไปสัมภาษณ์มาก็จะมี31คนครับ และเพศหญิงครับที่ไปสัมภาษณ์มาก็คือ19คนครับ ต่อไปครับได้อายุครับโดยอายุที่เฉลี่ยต่อออกมามากที่สุดคือ11ถึง50ปีครับคือทั้งหมด23คนครับ ต่อไปครับเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครับ ใช้การสัมภาษณ์เชิงคุณภาพครับ โดยใช้แนว กรอบของ 7P ครับ โดยจะมี 3 ประเด็นดังนี้ครับ ก็คือประเด็นที่ 1 คือปัญหาและความต้องการครับ 2 ครับ ราคาและความคุ้มค่าครับ 3 ครับ การนัดหมายและช่องทางการสื่อสารครับ ต่อไปครับสรุปผลการศึกษาวิจัยครับ 1 ครับ ลูกค้าต้องการให้ความสำคัญน้ำใสสะอาดพร้อมใช้งาน แล้วก็ลูกค้าให้ความสำคัญด้านคุณภาพ ความน่าเชื่อถือและทีมงานมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าราคาครับ โดยยอมรับค่าบริการอยู่ที่ 2-3,000 บาทต่อเดือนครับ แล้วก็ช่องทางการสื่อสารหลักคือ LINE ทั้งนัดหมายและรายงานครับ
ต่อไปนะครับ การแบ่งส่วนตลาด STP นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ โอเชี่ยนแคร์ ของเรานะครับ จะมีราคาอยู่ที่ระดับปานกลางนะครับ มีการรับประกันคุณภาพน้ำนะครับ ในขณะที่เจ้าอื่นนะครับ อย่างเช่นมิสเตอร์พูนะครับ จะมีการรับประกันในบางส่วน แต่ว่ามีราคาที่สูงนะครับ และเจ้าอื่นๆนะครับ ก็จะมีราคาที่อาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าของเรา แต่ว่าเป็นการบริการทั่วไปโดยที่ไม่มีการรับประกันเลยครับ
ประมาณการรายได้บริการดูแลสระว่ายน้ำนะครับสระขนาด 39 ลูกบาศก์เมตรนะครับ โดยปีที่1นะครับจะมีรายได้อยู่ที่ 2,160,000ครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในปีที่ 5 จะมีรายได้อยู่ที่ 2,592,000 บาทครับผม ต่อมาจะเป็นรายได้จากบริการดูแลสระว่ายน้ำขนาดสระขนาด 70 คิวนะครับ ก็คือปีที่ 1 มีรายได้ 1,440,000 บาทครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในปีที่ 5 จะมีรายได้อยู่ที่ 1,750,329 บาทครับผม ต่อมาเป็นประมาณการรวมต้นทุนปี 1-5 นะครับ โดยปีที่ 1 ครับจะมีต้นทุนอยู่ที่ 541,920 บาทครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ในปีที่ 5 จะมีต้นทุนอยู่ที่ 657,931 บาทครับผม ในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะครับ จะมีกำไรสะสมปีที่1นะครับอยู่ที่ 831,464 บาทครับผม เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนในปีที่ 5 นะครับ จะมีกำไรสะสมอยู่ที่ 4,729,544 บาทครับ และอัตราส่วนทางการเงินนะครับ ค่า NPV นะครับอยู่ที่ 3,058,378.83 ครับ ค่า IRR อยู่ที่ 99%ครับ ค่า PB อยู่ที่ 1.03 ครับ หรือก็คือระยะเวลาคืนทุน 1 ปี 11 วันครับผม และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแผนธุรกิจเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม